ควบคุมก๊าซได้
มาดูกันว่าใคร
ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะครับวันนี้เราจะอยู่กันในเกมเศรษฐีเล่นแบบทีนะครับ
แบบทีมบ่ทันเล่นอยู่
ครับผม
ตาฉันแล้ว
ครับผมตอนนี้เราก็จะ double ไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นเครื่องบินเลยนะครับ
เสี่ยงดวง
อ้าวโชคดีอะไรขนาดนั้น
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค แปด เสี่ยงดวง
อ้าวจะสร้างอะไรนักหนาครับกูสร้างไปแล้ว เอา ปิดอีกแล้ว อ้าวไม่ต้องกดไปไหนแล้วน้องพี่
การสั่งสอนมารยาทบนโต๊ะอาหาร ให้กับไอ้คนที่บังอาจทำร้ายผู้หญิงน่ะเป็น
โอเคครับ
ของ
ดูวันพีซไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเจริญ ป๊าบก็ให้
Double สิบ
โอ้ยซันจิพาเวอร์โก้ยังมันโอ้ไม่ใช่ครับตอนนี้กูสู้อยู่ เจออะไรกันวะ เอาเดินสิมึงลีลาจัง โอ้ไม่ใช่เน็ตกูแหลกวะ โอ้ โอ้โหแม่งซันจิสุดยอด ถีบหน้าเวอร์โก้คว่ำไปแล้ว
โอ้โหโกเป็นหยังบ่ติ มันแค่สลบซื่อ
มันต้องชั่วร้ายจริงๆแล้วนะ
บักห่ามันนอนเสย
วิ่งให้เร็วกว่านี้อีกสิ
ถึงขีดสำคัญแล้วนะถ้าหมดนักก็ลงไปวิ่งเองสิ
เอาชิบหาย กูจะหลุดแล้ว
มันใช้เวลามาทำใจเย็นไหมเนี่ย เร็วทำอะไรสักอย่างสิ ใช่ใช่แล้ว ให้นายจัดการนะ
แต่เออทำไมต้องเป็นผมล่ะคือผมกลัวมังกร
เออน่าเร็วเข้าอายุมากสุดนี่นะ
อายุมากสุด <laughs> แต่สู้จัดการไปเลยอะ
หน้าห้องผลิต เอส เอ ดี
อายุมากสุดไง <laughs> อายุมากสุดก็ต้องโดนไป อ่ะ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 อ้าว อีสัตว์เชิดกูหนีอีก
เข้ามาถึงตึกนี้ได้หรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รูม ถ้าเป็นชอปเปอร์นี่หาเลยนะ
เอ้ยชอบเปิด
ชอปเปอร์ ผมไม่ใช่ เฮ้ย อย่าลืมชื่อกลางดิ
มันเจ็บเจ็บมันสลับกัน
อดีตเลย อดีต
มันได้เอาเป็นอดีตแต่ดี
เออ
มันเป็นอัน
เขาเป็นตำนานไปแล้ว
กูว่ามันนั่นเป็นนั่นมันติวะ
เขาคือใคร นั่นไง เจอรูมปั๊บแม่งก็ตายกันหมดแล้วครับ โอ้ยแม่งลีลาว่ะไอ้สัส กูอยากจะเดิน กูจะชนะแล้ว เร็ว
ขาดปึ๊ด
โอ้ยแม่งลีลาชิป
ตอนนี้ก็ข้าวเดียวแล้วกูว่า
วาร์ปไป ฟัน ว่าว่าหนาฟันจะสิวาร์ปไป
อ่า
โอ้ยสัส ทีกูเหอะ เอาอัตโนมัติ แม่งยังดับเบิลอีก เป็นไงก็ไปเลยไป เจ็ดเค ชนะแล้ว ชนะแล้ว ขอบคุณประเทศไทย สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ห้านาทีก็พอแล้วเล่นอะไรมากมาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ